โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นพี่เจษฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคืนวันนี้ลีกใหญ่ๆเปิดฤดูกาลแล้วนะครับมีทั้งลาลีกามีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยเฉพาะคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์เนี่ยเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับพี่เจตเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับนับเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกครับเบิร์นลี่จะเปิดเทิร์ฟมัวรับการมาเยือนของแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเบิร์นลี่ของแวงซองกอมปานีครับกลับพรีเมียร์ลีกอีกรอบด้วยการคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมานะครับอุ่นเครื่องปีซีซั่นมา 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดแพ้ไมซ์มา 0-1 นะครับเบิร์นลี่มีการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรครับเซ็นผู้เล่นนักเตะใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับ11คนแรกที่คาดว่าจะลงครับประตูก็คือเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับประตูตัวใหม่ก็ดึงมาจากแมนซิตี้ครับแบ็คขวาเป็นคอนเนอร์โรเบิร์ตทางซ้ายเป็นวิตินโยครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยเป็น2นักเตะใหม่ครับจอร์แดนเมเยอร์กับดาร่าโอเชียนะครับด้านกลางเนี่ยยังเป็นแจ็คคอกกับโจชัวคันเล่นนะครับแนวรุกเนี่ยคาดว่านาธานเรดมอนด์ที่เซ็นฟรีกลับมาลีกอังกฤษอีกรอบก็จะลงตัวจริงเล่นกับจอชบาวฮิลแล้วก็อานาร์ซารูรี่นะครับส่วนหน้าเป้าเป็นเจโรดิเกสครับกองหน้าตัวเก่าก็พร้อมลงล่าตาข่าย ฝั่งแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับอุ่นมา 4 นัดแล้วก็เกมล่าสุดคือการแพ้จุดโทษอาร์เซนอลในคอมมูนิตี้ชิลด์แบบน่าเจ็บใจนะครับไปโดนประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บจริงๆครับโดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยจริงๆการเปลี่ยนแปลงทีมไม่เยอะนะครับเซนโควาชิตแล้วก็ยอสโกกวาดิโอนครับในรายของกวาดิโอนเนี่ยตามข่าวอาจจะต้องลุ้นนะครับตัวจริงเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับอาจจะมีชื่อเต็มที่มานั่งสำรองนะครับส่วนคนแรกที่คาดว่าจะลงครับประตูเอเดซอนครับแบ็คขวาคายวอลเกอร์ทางซ้ายอาคารยีครับคู่เซนเตอร์จะเป็นสโตนกับดีอาร์สมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยคาดว่ามาเตโอโควาชิตตัวใหม่จับคู่กับโรดี้ข่าวดีคือเควินเดบรอยครับน่าจะผ่านความฟิตพร้อมออกสตาร์ตตัวจริงนะครับแนวรุกก็จะเป็นบานาโดซินวาแจ็คเกลิชหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาลันด์โดยมีฮูเลียนอัลบาเรสกับฟิลโฟเดนเป็นตัวสอดแทรกนะครับเจอกันในลีกหนล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนแมนซิตี้เอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 2-0 นะครับแต่หนล่าสุดจริงๆเจอกันเดือนมีนาคมในปีนี้เลยครับในฟุตบอล FA ครับรอบ 8 ทีมแมนซิตี้เปิดบ้านถล่ม 6-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อเยอะแน่ครับเอาง่ายๆจุดที่น่าสนใจแม้ว่าจะเล่นในเทิร์ฟมัวก็จริงครับแต่พี่เจตมองว่าการที่เบิร์นลี่เปลี่ยนแปลงทีมเยอะพอสมควรนะครับและตามข่าวนี้ผู้เล่นหน้าใหม่อาจจะลง 4-5 คนเลยครับการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะเนี่ยใช่ว่าจะดีครับในขณะที่แมนซิตี้เราจะได้เห็นของจริงแล้วนะครับกับการออกสตาร์ทในเกมสำคัญในพรีเมียร์ลีกครับดูแล้วเนี่ยประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับดูแล้วต้านไม่อยู่ครับแมนซิตี้จะออกสตาร์ทด้วยการบุกมาชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย